ค่ะคุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่โครงการลลินพร็อพเพอร์ตี้โครงการหมู่บ้านแลนซีโอดอปนะคะ อยู่ในถนนรามอินทราคู้บอน 38 รถไฟฟ้าโซนนี้ได้เลยนะคะ หลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น 18 ตารางวา 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ โครงการดีมากๆเลยนะคะของลลินพร็อพเพอร์ตี้ภายในโครงการมีสโมสร มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีที่ออกกำลังกาย มีสวนสาธารณะ รปภ.ดูแล 24 ชั่วโมงเลยนะคะที่นี่ เรา renovate หลังนี้ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากหน้าบ้าน ตรงนี้นะคะเราทำขึ้นมาให้ใหม่ประตูรั้วใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ หน้าบ้านตรงนี้สามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ พื้นที่จอดรถได้เลยค่ะ บ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ภายในตัวบ้านสามารถจอดรถได้ 1 คัน ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็เราทาสีขาวตัดด้วยโทนสีเขียวพาสเทลตรงนี้ให้เป็นพื้นที่นั่งเล่น แล้วก็ ก่อตรงนี้ขึ้นมาให้ใหม่นะ อันนี้คือเราทำอิฐบล็อกขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเลย กั้นความเป็นส่วนตัวให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังคายกสูงให้ไม่ต้องชิดกันความร้อนให้เป็นอย่างดี โครงการแลนซีโอดอปหลังนี้โครงการดีน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ อยากมีฟิตเนสในโครงการ อยากมีที่ออกกำลังกาย มีสระว่ายน้ำที่เดินเล่นสวนสาธารณะเพียบเลย ภายในตัวบ้านสวยงามมากตรงนี้นะคะ เราทำเป็นฉากให้นะคะ เป็นฝ้า เป็นผนัง โค้งมนตรงนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี้แถมให้ทั้งหมดเลยเป็นชั้นวางของชุดโซฟาตรงนี้เราก็แถมให้รวมไปถึงชุดโต๊ะเก้าอี้นะสีที่นั่งแบบนี้เราก็แถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องโถงที่เห็นทั้งหมดนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลย 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ ห้องน้ำชั้น 1 ค่ะ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ยกเซตเลยนะคะ นี่ห้องน้ำชั้นที่ 1 ค่ะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยกเซต ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างจัดสรรได้เลย แล้วก็มีเหล็กดัดมุ้งลวดให้หมดแล้วนะคะ หน้าต่างประตูมีเหล็กดัดมุ้งลวดให้ ยังไม่หมดนะคะ แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งให้พร้อมใช้งานด้วย บานประตูตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นบานประตูไม้ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องครัวเราถักกอดเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย เคาน์เตอร์ครัวเราก่อขึ้นมาให้ใหม่นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เต็ม ติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะ ติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้ด้วยเรียบร้อยนี่เคาน์เตอร์ครัวสวยงามมากอะถ้าสนใจนะคะ โครงการดีน่าอยู่ เงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะภายในโครงการมีสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะคะแลนซีโอดอรามอินทราคูบอน 38 นี่เองนะคะ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดที่เห็นเลย ชั้น 2 ค่ะ สนใจทักหานัดได้เลยนะคะ หลังนี้ฟรีโอนฟรีดาวน์ให้ด้วย กู้เดี่ยวกู้ร่วมกันได้เลยนะคะ รายได้รวมกัน 27,000 บาทขึ้นไป ก็ยื่นขอสินเชื่อได้แล้วค่ะ ด้านบน เราปูเป็นกระเบื้อง SPC ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านบนเป็นกระเบื้องยาง SPC หลังบ้านไม่ชนใคร 3 ห้องนอน หลังบ้านไม่ชนใคร พื้นที่หลังบ้านเปิดหน้าต่างมาคือลมโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เรามีม่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดม่านให้เรียบร้อย ห้องนอนที่ 2 นี่เลยหลังบ้านไม่ชนใครเช่นกัน และห้องน้ำชั้นที่ 2 ค่ะกว้างมาก สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซ็ตปูกระเบื้องให้ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ shower ชักโครกอ่างล้างหน้า master bedroom หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นี่บานหน้าต่างเราติดเหล็กดัดมุ้งลวดให้ทั้งหมดแล้วนะคะ รวมไปถึงผ้าม่านให้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ โครงการแลนซีโอนอฟรามอินทราคู้บอน 38 หลังนี้ 18 ตารางวา 3 นอน 2 น้ำเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นก็ทักหานัดได้เลยนะคะ ทักหานัดได้เลยยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันค่ะ